อ่านี่ครับ มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะฮะ เช็คเบื้องต้นน้ำยาแอร์ไม่มีก็ ตอนนี้เราก็ใช้ เครื่องอัดเช็ครั่วนะครับ นี่ ฟังเสียง จากในท่อ นะครับ อ่าจากช่องนี้ ก็ได้ เดี๋ยวเราต้องยก คอนโซลตัวนี้ออกนะครับ มาดา เนี่ย อันนี้แค่คอนโซลออกนะครับ ส่วนตู้แอร์ยังอยู่ตรงนี้นะ นี่เดี๋ยวรอถอดตู้แอร์อีกทีนะ นี่แค่คอนโซลออกมานะ ตู้แอร์ตู้พัดลมจะต่อกันนี่ เสร็จแล้วก็มาถอดหัวสายตรงนี้นะครับ อ่านี่นะครับ เอาตู้แอร์ออกไปแล้วก็จะโล่งๆอย่างนี้นะ ตู้แอร์ก็จะมีคอยเย็นอยู่ในนี้ครับ ท่อคอย นี่นะครับ อันนี้ตู้แอร์ที่จะมีคอยเย็นอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ ฟองน้ำเนี่ย ของเก่าเนี่ยครับมันจะเปื่อยยุ่ยเลยนะฮะ เนี่ย เปื่อยยุ่ยเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มนะเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วถ่ายให้ดูใหม่นะครับ อ่าเดี๋ยวดูตู้แอร์ข้างในครับ อันนี้คอยเย็นข้างใน นี่ครับ รั่วครับ อันนี้นะครับ คราบน้ำมันไหมครับ นี่ นี่ โอเค อ่า ฟองน้ำเมื่อกี้นี้ที่มันเปื่อยๆนะเปลี่ยนใหม่แล้วนะ ที่มันไปเปื่อยขูดออกให้หมดแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับ